รีบตัดเล็บเร็ว นั่นนั่นนั่น
นี่นี่นี่ นี่คือพ่อฟลุคกำลังตัดเล็บให้ใบบุญค่ะ เฮ้ยหนักนะหนูอันนั้นน่ะ หนักนะ เล็บเธอยาวแล้วคม ใบบุญจ๋า
ไม่กล้านิ้วโป้งไง
ใบบุญจ๋า เอาไว้ตีหัวตัวเองบลูกนั่นแหละเออขวดน้ำไว้ตีหัวตัวเองป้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 ง
โอ้ย เจ็บ
เจ็บไหมลูก จ๊ะเอ๋
ตาอี
ใบบุ
ใบบุญครับ
ญ เดี๋ยวนี้เริ่มยืนตั้งไข่เองได้แล้ว ประมาณหนึ่งวินาทีสองวินาที แต่ทำบ่อยนะทำบ่อย
เห็นด้วยยังเสร็จยัง ข้างนี้เสร็จยัง
เสร็จยังคะ ไล่ที่ซื้อปั่นปั่นมาใช้ไม่ได้เลย
อ๋อได้อยู่ปะอันนั้นสำหรับเล็บครับ ตั้งแต่เท้าน่าจะได้อยู่มั้ง
ป้าละกลัวชิบหาย เคยตัดให้มันนะโอ้โหร้องกรี๊ดเลย ตกใจเลย
ขออีกข้างหน่อยค่ะเสร็จแล้ว ครับ
อืม ตีหัวป้าป้าบ่ฮะ
ป้าทำเจ็บตีเลยนะ
ไอ้บุญจ๋า เอ๊ะเป่าคุยตีลูก
ไปไหนมานี่ก่อนตัดเล็บก่อนเร็ว
อยู่ผิดที่อยู่ผิดที่ย้ายของเล่นฝั่งนู้น
ตัดเล็บกันก่อน
ของแซ่บเลยเนี่ยถุงอาหารป่า ฮะถุงอาหารปลานี่ของอร่อยเลยนะเนี่ยกินมากี่เดือนแล้วก็ไม่รู้ ฮะ ไม่มาไม่มาไม่มาให้พ่อตัด
ป้าป้าตัดนี่ก่อนเร็ว ตัดเล็บก่อนเร็ว นี่ไงนี่
นี่อะไรนี่โอ้ยนี่อะไรนี่ นี่ มีดกัวซานะนี่ ฮะไม้กัวซานะนี่ ไว้กลัวหัว ไอ้พุนจ้า อันนี้ อันนี้ อืม นี่อะไร อืม กินอีกแล้ว แซ่บบ่ปู่ซื้อมาหนึ่งร้อยห้าบาทนะนี่ซื้อสมัยก่อน
อะไรไป
ไม้กัวซานี่ เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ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  ไม่มาไม่มากันให้คุณพ่อตัดอันนี้กัน
ตัดเล็บก่อนเดี๋ยวโดนล้างนะ
ไปไปนี่ไปไป ตีปงปงเลย ตีเลยนี่ตี เออ หัดเอาเข้าเก็บบ้างมีแต่เอาออกแล้วปู่ก็เก็บ หัดเก็บเองซะบ้าง โอ้ยมือกลองนะเนี่ย ไมเคิลแจ็คสันเลยอายเลยนะเนี่ยมือกลองคนนี้เป็นผู้หญิงด้วย ตึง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  นี่นี่ไงไม่ไปบุญ คว้าอะไรได้คว้าดึงเลย ออกแรงเต็มที่เด็ก เอ๊ะเอ๊ะ
อ่าโดน
ใส่เข้าไปในรังคืนค่ะเดี๋ยว ขนออกแต่ไม่เคยขนเข้าเลยเนี่ยอ่ะ นั่นนั่นนั่นเกเรแล้ว เกเรแล้ว
อืม โอ้